สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หงจะมาแนะนำการเย็บปกสูทนะคะ ปกตัวจริง ปกตัวจริงเนี่ยต่อกับสาบนะคะ ต่อกับสาบเพราะว่าเดี๋ยวเวลาแบะออกมา ตัวนี้จะโชว์ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปรีดแบ หมดเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะต่อเนี่ย อันนี้ชิ้นที่จะต่อกับ ตัวเสื้อนะคะ ชิ้นที่จะต่อกับตัวเสื้อเนี่ยมันจะอยู่ ข้างล่างเวลาเราแบะปกลงมาแล้วใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย มันจะกระเด้ง เราจะต้องหดเข้ามาจากเส้นที่เรากิ้งนะคะ ครึ่งเซนค่ะ หรือไม่เต็มกระเบียดนะคะ เนี่ยหดจากตรงกลางแล้วเราก็แต่งไล่ไปถึงที่มุมเนี่ยใช้เส้นอันนี้คือชิ้นล่างเวลาใส่แล้วแบะแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะจะอยู่ข้างล่าง ชิ้นนี้จะมาต่อกับตัวเสื้อ ตัวเสื้อเนี่ยก่อนที่เราจะต่อเราเดินเส้นก่อนนะคะ เดินเส้น รอบคอเลยค่ะแล้วทีนี้ตรงที่เป็นมุมเนี่ยเราก็ขีบค่ะ ขีบ เวลาขีบเนี่ยนะ ให้ทีเดียวแล้วถึงมุมเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อกันนะคะ ตรงที่เราขีบเนี่ยค่ะอยู่ตรงมุมใช่ไหมคะ เราก็เริ่มจากจุดนี้ค่ะ เวลาเดินก็นับฝีเข็มนะคะ1 2 3 4 5เราก็ถอยหลังเท่ากันค่ะ1 2 3 4 5นะเราจะได้ไม่เกิน ตรงนี้นะให้ตรงกับมุมนะคะ พอถึงมุมเราก็ยกตีนผีค่ะแล้วก็จับผ้าตรงที่เราขีบเนี่ยค่ะ ให้เป็นมุม จับให้เขาเป็นมุมเวลาเย็บจะได้ไม่เป็นจีบค่ะ จับตรงนี้ค่ะ ให้เป็นมุมไป แล้วก็เล็ง ให้เส้นหัวไหล่ตรง กับเส้นหัวไหล่ของปกนะคะ ทำวิธีนี้จะง่ายกว่ากัดเข็มหมุด เรารีดตะเข็บแบนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเห็นไหมว่าเวลาเราขีบเนี่ยพอเรารีดแล้วเขาจะแยกออกจากกัน มันก็คือจะไม่ลังไงแต่ถ้าเราไม่ขีบเนี่ยมันจะลัง พอเราได้ รีดแบ อันนี้ปกต่อกับสาบนะคะ ส่วนอันนี้คือตัวเสื้อต่อกับปก ปกต่อกับเสื้อเนี่ยนะเราต้องหดเข้ามานะคะ ครึ่งเซนนะคะ แล้วเวลาเรากัดเข็มหมุด ตัวปกตัวที่จะโชว์เนี่ยเรากัดเส้นที่เรากิ้ง แต่ตัวข้างล่างเนี่ย เรากิ้งเรากัดเส้นที่เราหดนะคะ ตรงส่วนที่เป็นปกนี่ก็เหมือนกัน ชิ้นที่เป็นตัวเสื้อเนี่ยฝั่งที่เป็นตัวเสื้อเนี่ยเราหดเข้ามาหนึ่งขีดค่ะตรงนี้จะเป็นเส้นแบบปก ตรงเนี้ยเราจะต้องหดเข้ามา1ขีดเพื่อเวลา พลิกออกมาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะได้ไม่กระเด้งกลับ ให้เขาดึงเข้าไปข้างในปกจะได้งุ้มเข้าไปค่ะถ้าเราเย็บตรงเส้นเนี่ยปกจะกระเด้งออกนะคะต้องหดเข้าไป1ขีด ตรงแนวเนี้ยนะ แนวที่เป็นตัวเนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็มากัดเข็มหมุด เอาชิ้นนอกชิ้นในกัดเข็มหมุดกันชิ้นตัวเสื้อกับชิ้นสาบนะคะ กัดยาวไปนี่เลยค่ะอันนี้คือตัวเสื้อ ตรงมุมแหลมเนี่ยยังไม่ต้องกัดปล่อยไว้ก่อน อันนี้คือส่วนปก ปกเนี่ยก็กัด เราเย็บมาแล้วนะคะตรงนี้เรายังไม่เย็บนะคะ เราตัดหัวเล็กเลยค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงที่เขาจะแบะปกเนี่ยค่ะเราต้องขีบนะ ต้องขีบนะคะไม่งั้นจะลัง แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันแลบเนี่ยข้างหน้าเนี่ยขีบหมดเลย แล้วก็ ตรงปกนี่ก็ขีบค่ะ กันตึงค่ะ เห็นไหมคะพอขีบแล้วก็จะแยกออกอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินกันแลบเดินเข้ามุมนะคะ กัดเข็มหมุด อันนี้เรากดกันแลบแล้วใช่ไหมคะเราก็ล้มตามที่เรากดกันแลบเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดเนี่ยนะคะยึดมุมเอาไว้ด้านนอกด้านในแล้วก็จับตะเข็บ อย่างเราจะเดินตรงนี้ใช่ไหมเราจะเดินนี่ลงมาเราก็จับตะเข็บเนี่ยลงมาข้างล่าง ทั้งด้านนอกด้านในเนี่ยค่ะ เย็บมา ช้าๆนะไม่ต้องรีบเนี่ยจับตะเข็บตรงนี้ล้มมาก่อนนะทั้งๆที่เรารีดแบใช่ไหมคะ ล้มมาเพื่อที่ว่า เวลาเย็บจะได้ไม่ไปทับเขาค่ะ แล้วก็เดินมาไม่ต้องถึงเข็มหมุดนะคะให้เกือบถึงพอค่ะ เข็มหมุดไม่ต้องดึงออกนะคะ นะเกือบถึงเราก็หยุด ฝั่งเดินอันนี้เดินลงมา แล้วพอฝั่งนี้ อีกซีกหนึ่งเราก็เดินลงมาเดินจากมุมมาค่ะมาหากันนะคะ โดยที่ ไม่ทับตะเข็บที่เราแบเลยนะคะ ถ้าทับแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วปกมันพลิกมามันจะตรงนี้จะไม่สวยแล้วทีนี้ตรงนี้เราต้องขีบนะคะ ตรงเนี้ยตรงที่เป็นมุมตรงนี้ค่ะเราจะต้องขีบ เนี่ยพอขีบแล้วเขาจะแยกออกจากกัน ขีบผ้าช่วยสักหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ จะรีดเป็นระยะระยะค่ะ อันนี้คือส่วนปกที่จะแบเราก็ทับไปเลยค่ะ ยึดมุมนี้เอาไว้นะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ
แล้วเราก็ กัดเข็มหมุดตะเข็บเนี่ยค่ะกัดให้ตรงกัน นะคะแล้วเราก็จะเนาแล้วไปเย็บหรือจะด้นถอยหลังเลยก็ได้นะคะ